ไม่รู้ว่ามีใครเคยเป็นแบบเราหรือเปล่านะ ในทุกๆช่วงชีวิตเนี่ยมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งแหละที่ทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งทบทวนตัวเองในหลายๆแง่มุม ในเรื่องหนึ่งที่ช่วงนี้รู้สึกว่าต้องกลับมาคิดกลับมาทบทวนอีกครั้ง ก็คือเรื่องกับดักของความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของความรัก มันเกิดได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อน ที่เรากำลังอ๋ออาจจะแกล้งตลกนั่นโน่นนี่ หรือครอบครัวที่เราอาจจะฝืนเป็นลูกที่ดี ที่ไม่รู้ว่าจริงๆเราท้อถอยมากขนาดไหน หรือในที่ทำงานที่เราพยายามกำลังจะถูก เอ่อ สร้างความยอมรับในความรู้สึกกดดัน กับดักพวกนี้เนี่ย บางทีเราอดทนแล้วก็ฝืนอยู่ เพราะว่าเรากลัวการสูญเสีย แต่เราไม่ได้รู้เลยว่าระหว่างทางอะเราเนี่ยแหละ ที่กำลังเสีย เสียความเป็นตัวเอง เสียความรู้สึก เสียความมั่นใจ คือมันก็บอกได้ว่า ไม่เป็นไร ทั้งๆที่ เอ้ย ลึกๆ มันเป็นว่ะ การถูกลดค่าเพื่อแลกกับการได้อยู่ต่อ มันก็ไม่ได้คุ้มเลยจริงๆ แต่ความจริงเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ มันก็มีนะ มันก็จะไม่ได้ทำให้เราถูกรู้สึกว่าด้อยค่าหรือตัวเล็กลง แล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ฉันไม่กล้าเป็นตัวเองว่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะ มันเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาอีก มันมีอะไรเล็กๆที่มันฝืน ก็ต้องกลับมารีรันตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้ง ว่าเรายังติดกับดักในวังวนความรู้สึกพวกนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคิดทบทวนจริงๆแล้ว เราต้องทิ้งอะไรหลายๆอย่าง กลับ กลับมารักความรู้สึกตัวเอง ควรเลือกแบบไหน อันนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดออก ใช่ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องกลับมาดูแลความรู้สึกตัวเองดีกว่า ยังไงซะ ตนก็เป็นที่พึ่งแห่งตน มันเป็นสัจธรรมที่หลีกหนีไม่ได้อยู่แล้ว ยอมรับแล้วก็ ใช้ชีวิตกันต่อไป มันก็เท่านั้นเลย